เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกของวันนี้แล้วนะครับ อาจารย์ครับ ผมคิดว่าคุณผู้ชมนะที่ติดตามเรามาเมื่อสักครู่นี้ที่เราพาไปที่หอศิลป์พุทธะเพื่อไปชมนิทรรศการภาพถ่ายของอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าคงยังไม่เต็มอิ่ม
ครับ
อาจารย์คิดว่าจะมีภาพถ่ายของอาจารย์เนี่ยเพื่อที่นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมต่อไปชมต่อไปเนี่ยอีกเมื่อไหร่ยังไงครับ
คืออย่างนี้นะครับสำหรับตัวผมเองนั้นกับเรื่องของภาพถ่ายคงยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าผมยังมีคิวที่จะต้องไปถ่ายทำแล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพวัดวาอารามซึ่งเป็นเที่ยวทางธรรมนั้นเราก็อยู่ในรายการนี้ตลอดไป
ครับ
ฉะนั้นถ้าชมรายการนี้ก็จะได้เห็นทั้งเที่ยวทางธรรมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องของ โบราณสถานต่างๆฉะนั้นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราก็ชมภาพนี้ชมที่นี่และเราก็ยังจะไปภาพถ่ายต่างๆที่ทางด้านคุณแม็กบอก
ครับ
ให้เราได้ติดตามนั่นเองครับ
ครับและคุณผู้ชมเองก็คงจะต้องติดตามเราไปเรื่อยๆเพราะว่าในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ อืม
เราจะเริ่มพาคุณผู้ชมนั้นไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆกันละและที่สำคัญคือผู้ที่ชื่นชอบในเทคนิคการถ่ายภาพ
ครับ ครับ
อย่าพลาดโดยเด็ดขาดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเราเที่ยวแล้วเราควรจะได้อนุทินแห่งชีวิตเพื่อกลับมาอนุทินที่ดีที่สุดก็คือความจำ
ครับ ครับ
อนุทินของการบันทึกเสียงอนุทินของการวาดภาพถ้าเราวาดเป็นหรืออนุทินแห่งการถ่ายภาพที่เรากำลังอยู่ในรายการนี้นั่นเองครับ
ครับ
ครับ
รับรองได้ว่าคุณผู้ชมติดตามรายการของเราแล้วจะไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวหรือการถ่ายภาพ ในวันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อ
ครับ ได้ครับ
ว่าเราจะพาคุณไปสถานที่ใดเป็นสถานที่แรก
ครับ
ครับ ทั้งนั้นวันนี้ผมแม็กธนภัทรกับอาจารย์อาธรคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในรายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกในวันพรุ่งนี้วันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ